สวัสดีตอนเที่ยงพี่น้อง เบิ่งรถลงกรุงเทพฯอยู่หน้าบ้านป้าเอ้ย คักแน่ ไปหอกันอยู่แล้วหม่องทางโค้งเลยบ้านป้าไป โอ้ย น้องเอ้ย รถแน่นแอดแยดเนี่ย ไปประโคนชัย รถไปประโคนทางอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ ไปประโคนชัย ออกจากประโคนชัยก็ไปนางรองพี่น้อง รถแน่น กำลังแน่นเลย เออน่ะ ไปออกันพุ้นล่ะอยู่ประโคนชัยพุ้นน่ะ โอ้ย หลายคักหลายแน่ น้องเอ้ย ผู้ใดออกมาช่วงนี้พุ้นล่ะก็ไปออกันอยู่พุ้นล่ะ อยู่แถวคลองไผ่เนาะ ในวันมื้อวันเลย รถหลายคักหลายแน่ หลายแฮง รถเต็ม สวนไปสวนมา บ่กล้าข้ามถนนแล้ว อยู่ทางใดก็อยู่ทางนั้นเลยแล้ว รถมันหลายแฮงโพด ซื้อของก็ไปซื้อบ่ได้พี่น้องเอ้ย อยู่ในช่วงอันตรายนำ ได้ยินข่าวว่าประโคนชัยก็มีคนติดอีกแล้ว ได้ยินหลานสาวบอก
ที่ตั้งใจ
อันตราย อยู่แต่ในเฮือนในซานพี่น้อง ออกจากนั้นก็เข้าสวน ออกจากสวนก็เข้าเฮือน หากินนำฮั้วนำสวน เบิ่งรถติพุ่นน่ะ ถ้าเมื่อยก็เซาแวะพักเด้อพี่น้องเด้อ หน้าบ้านป้ามีหม่อง มีร่มมีหยังอยู่ ต้นไม้หลาย พักเซาเมื่อยก่อนจั่งไปต่อก็ได้ รถมันหลาย จั่งใดก็ไปแน่นแน่นอยู่ประโคนชัยหลายแฮง ช่วงนี้ ผู้ใดก็คิดว่าสงสัยวันอาทิตย์รถเบิด บ่แม่นซะแล้ว รถหลายคักหลายแน่ เอ้ย ขอให้ทุกท่านก็เดินทางตลอดปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อ ดูแลสุขภาพเจ้าของ ดูแลเจ้าของเอง เขายิ่งบอกว่ากรุงเทพฯมื้อละพันกว่าอยู่ รักษาสุขภาพเจ้าของ น้องเอ้ย ให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเด้อพี่น้องเด้อ ป้าก็เป็นกำลังใจ ให้กำลังใจทุกคน นี่ติล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งรถตินะ เดินทางตลอดปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อ มีโชคมีชัย แคล้วคลาดอันตรายทั้งปวง สิ่งบ่ดีบ่งาม สาธุ สาธุเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ป้านำแหน่ สิได้ทำคลิปให้พี่น้องเบิ่งซุมื้อซุมื้อเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ